ก็ก็ก็คงต้องผ่อนแหละนะเพราะผมว่านี่ก็เป็นเทศกาลวัฒนธรรมไทยที่สำคัญนะเพียงแต่ว่าผ่อนแล้วประชาชนก็ต้องเข้าใจว่าตอนนี้คุณยังอยู่ในในสถานการณ์อยู่ ก็ต้องต้องระมัดระวังตนเองอ่ะเพราะว่าไม่งั้นเนี่ย เอ่อเศรษฐกิจมันก็ไม่เดินจริงๆนะ นะครับอันนี้ผมเองก็อยากย้ำเรื่องสงกรานต์นิดนึงนะ ว่า คือตอนนี้ถ้าเราดูตัวเลขเนี่ยวันนี้ขึ้นนิวไฮเลยนะ สองหมื่นเจ็ดพัน ตายไปแปดสิบเนี่ย นะครับ จะต้องประชาชนต้องช่วยกันว่า เอ่อ ถ้าตอนนี้ตัวปัจจัยสำคัญที่สุดคือสงกรานต์ นะครับ ซึ่งเราจะเราจะไม่ไม่ไปล็อกอะไรทั้งสิ้นละเราจะผ่อนปรนให้ให้ไปดำเนินตามปกติ นะเพราะว่า ส่วนใหญ่แล้วเราก็รู้ว่าตอนนี้มันไม่ได้เจ็บป่วยรุนแรง แต่ เราไม่อยากให้กลับไปเหมือนสงกรานต์ปีที่แล้วนะ นะครับ ถ้าพวกเราจำได้สงกรานต์ปีที่แล้วเนี่ยเราไม่ได้ล็อกดาวน์อะไรเนี่ยแล้วตัวเลขก็ขึ้นไปมากเลยแล้วก็ลากยาวถึงสิ้นปี นะครับคือถ้าตัวเลขขึ้นไปสูงเมื่อไหร่มันจะลากยาวแน่นอน ปีนี้เราไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นนะ เราต้องการจะกด ไม่ให้ตัวเลขคนไข้ที่ ที่ที่ติดใหม่เนี่ยมาก นะฮะเพราะว่า ถ้ายังเป็นตัวเลขปัจจุบันนี้นะเราก็ยังคาดการณ์ว่ากลางปีเนี่ย มันจะลงมาประมาณหลักพันต้นๆซึ่ง เราถือว่าเป็นปกติอะคือมันไม่สูงหรอกนะครับ แต่ถ้าตัวเลขมันสูงมากๆนะ มันจะลากยาวไปสิ้นปีแน่นอนเหมือนปีที่แล้วเลยเรามีตัวอย่างแล้วนี่ก็อยากให้ประชาชนต้องช่วยกันนะตอนนี้ทุกอย่างขึ้นอยู่กับประชาชนเลยนะ ว่าตอนนี้กระทรวงสาธารณสุขก็เต็มที่รัฐบาลก็ทำเต็มที่แล้วอันนี้ก็อยากให้ตรงนี้ให้เข้าใจนะว่าว่าตรงนี้ต้องช่วยกันว่าต้องช่วยกดตัวเลขนี้ให้ไม่ให้สูงให้ได้คือตอนนี้ตัวเลขก็อยู่ในที่เราคาดการณ์นะไม่ได้เกินไปนะว่าตอนนี้เราเรากะว่ามันประมาณ สามหมื่น ตอนนี้มันไป สองหมื่นเจ็ดพัน แล้วผมยังเชื่อมันจะขึ้นไปอีกนะฮะแล้วตัวเลขตายเนี่ยเราไม่อยากให้เป็นเลขสามหลักนะ วันนี้ขึ้นไปแปดสิบแล้ว ถ้าอย่างนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะขึ้นไปเลขสามหลักแน่นอนซึ่งซึ่งผมว่ามันเยอะเกินไป เราไม่อยากให้ใครสักคนตายนะยิ่งเป็นญาติพี่น้องเราด้วยเนี่ยยิ่งไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นเลยนะครับ เพราะฉะนั้นสงกรานต์เนี่ยผมก็ขอสามอย่างเหมือนที่กระทรวง สาธารณสุขพูดไปท่านปลัดก็พูดไปแล้วนะ ว่า ซึ่งอันนี้สำคัญจริงๆนะครับ หนึ่งก็คือ ใครที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนเข็มสาม กรุณาไปที่ฉีดวัคซีนซะ เพราะว่ามันยืนยันชัดเจนนะนี่ข้อมูลประเทศไทยเลยนะว่าถ้าคุณฉีดเข็มสองเนี่ยครบสองเข็มเนี่ย คุณลดป่วยตายจากโอไมครอนได้หกเท่า จากคนที่ไม่ได้ฉีด แต่ถ้าฉีดเข็มสามเนี่ยลดป่วยตายได้สี่สิบเอ็ดเท่าเลย มันได้ผลจริงๆนะฮะ แล้วตอนนี้ที่ป่วยตายคุณไปดูเนี่ย เก้าสิบห้า เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ คือเกินหกสิบกับมีโรคร่วมทั้งนั้นเลยนะ และในตอนนี้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้ฉีดวัคซีนครับ แล้วถ้าคุณดูตัวเลขตัวนี้ทุกวันนี้นั้นเห็นว่าตอนนี้คนที่ตายมากคือไม่ได้อยู่กรุงเทพนะกรุงเทพตายน้อยมากมันจะวันนี้ตายแค่สี่คนเองอะจากแปดสิบเนี่ย ต่างจังหวัดครับตอนนี้ต่างจังหวัดเนี่ยตายนี่ต่างจังหวัดหมดเลยเพราะว่าอะไรเพราะว่า ส่วนใหญ่คนสูงอายุเนี่ยก็มันเดินทางลำบากนะอยู่หมู่บ้านอยู่ตำบลอะไรเงี้ยนะฮะบางทีทางสาธารณสุขก็เข้าไม่ถึงเนี่ยเลยไม่ได้ฉีดและอย่างก็คือ วิตกกังวลกันเกินไป ลังเลไม่ฉีดกลัวหรือบางคนก็เข้าใจผิดบอกว่าเฮ้ยมันไม่รุนแรงอ่ะทำไมต้องไปฉีดเข็มสามอ่ะ อย่างที่ผมบอกนะเข็มสามเข็มสองการป้องกันมันต่างกันเยอะมากนะครับมันตรงนี้อยากอยากให้เข้าใจและอยากให้ประชาชนว่าการฉีดวัคซีนนี่เป็นปัจจัยสำคัญจริงๆเลย ว่าต้องฉีด มันก็จะมีสองส่วนนะหนึ่ง ปู่ย่าตายายที่อยู่ที่บ้าน รอลูกหลานมาเยี่ยม ท่านจะต้องฉีดวัคซีนนะก่อน แม้มันจะกันไม่ได้เยอะนะเดิมมันกันได้ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะตอนนี้ ทุกยี่ห้อไม่ว่าวัคซีนเทพก็จะกันได้ประมาณสัก สัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะจากตัวเลขล่าสุดที่เราเห็นเนี่ยแต่มันก็ยังดีไงยังกันได้ระดับหนึ่งแต่แน่ๆคือการป่วยตายได้เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันที่สองคือลูกหลานที่จะไปเยี่ยมใครยังไม่ได้ฉีดเข็มสามกรุณาไปฉีด นะครับ เพราะว่า วัคซีนเนี่ยนอกจากมันกันไม่ให้เชื้อเข้าตัวเรานะ ถ้าคนที่มีเชื้อตัวเองก็ยังมันยังกันไม่ให้แพร่ไปคนอื่นได้ด้วยนะครับ นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย โอเค การป้องกันการแพร่คนอื่นเนี่ยตัวเลขมาเห็นสัก ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ยังดีไง ยังดีกว่าศูนย์เนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นอยากให้ทั้งสองสองทางนะว่าหนึ่ง ลูกหลานจะไปเยี่ยมกรุณาฉีดวัคซีนนะ เข็มสามถ้าใครยังไม่ได้ฉีดนะครับ และต้องฉีดอย่างน้อยเนี่ย ก่อนก่อนสงกรานต์สักสองอาทิตย์นะเพราะภูมิต้านทานมันจะขึ้นมันใช้เวลาประมาณสองอาทิตย์ และภูมิมันจะไปขึ้นสูงเนี่ยประมาณ สี่ถึงหก อาทิตย์นะ แต่โอเคไม่เป็นไรอ่ะเอาอย่างน้อยสองอาทิตย์ตอนนี้ก็นี้เรารณรงค์เร่งฉีดแล้วกรุณาไปฉีดซะ อย่างน้อยก่อนสิ้นเดือนคือให้มันก่อนสงกรานต์สักสิบสี่วัน ภูมิมันได้ขึ้นไประดับหนึ่งแล้วเราจะได้สบายใจ นะฮะแล้วก็ ปู่ย่าตายายที่บ้านก็กรุณาฉีดแล้วก่อนจะลูกหลานจะมาด้วยนั่นคือ นั่นคือที่หนึ่งที่ที่อยากจะขอร้องประชาชนนะว่าต้องช่วยกัน อันที่สอง ก็คือ คนที่จะไปเนี่ย นะฮะ เราอยากให้เก็บตัวเหมือนนักบอลเนี่ยจะแข่งก็ต้องเก็บตัวเนี่ยสักเจ็ดวัน หมายความว่าไงหมายความว่า ท่านอย่าไปเสี่ยงที่จะไปรับเชื้อโดยไม่รู้ตัวเพราะท่านไม่ท่าน เราอายุน้อยไงลูกหลานอายุน้อยเนี่ยไม่มีอาการหรอกแล้วไม่รู้ด้วย นะฮะ เก็บตัวสักเจ็ดวันคือว่า พยายามออกนอกบ้านเท่าที่จำเป็น พยายามไม่ไปเลี้ยงงานเลี้ยงสังสรรค์หรือไม่ไปกินข้าวคนอื่น ตอนนี้เท่าที่ผมดูข้อมูลเนี่ยที่ติดกันทุกวันตอนนี้เราไม่มีคลัสเตอร์ใหญ่เลยนะ คลัสเตอร์เล็กๆหมดเลยคือคลัสเตอร์พวกเราเนี่ยเพื่อนฝูงไปกินข้าวด้วยกัน นะฮะคนในครอบครัวไปกินข้าวด้วยกันทั้งนั้นเลยนะเพราะต้องเปิดแมสและใช้เวลา กินพอสมควรอยู่กันนานพอสมควร และมีการพูดจาอะไรกันบ้างเนี่ยนี่คือปัจจัยใหญ่สุดเลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือตอนนี้เก็บตัวสักเจ็ดวัน นะฮะ ให้ท่านท่านตัวท่านสะอาดนะครับไม่ไปรับเชื้อโดยไม่รู้ตัวเนี่ย ผมว่าจะช่วยได้อย่างมากนะครับและ กรุณาปฏิบัติตามมาตรการทางการสาธารณสุข ให้เต็มที่นะฮะใส่แมสนี่ช่วยที่สุดเลยนะครับช่วยมากจริงๆนะฮะ ใส่แมสเนี่ยสำคัญที่สุดเลย แล้วก็ social distancing พยายามเท่าที่ทำได้นะครับ ล้างมือบ่อยๆนะอะไรต่างๆไปจับตรงไหนก็ล้างมือแอลกอฮอล์เจลสเปรย์ก็ว่าไปนะครับ และถ้าเป็นไปได้อันที่สามที่ผมอยากจะขอร้องคือว่า คนที่จะไปเยี่ยมปู่ย่าตายายที่บ้านกรุณาทำ เอ ที เค สักนิดหนึ่งนะตอนนี้ก็มันราคาก็ สี่สิบห้าสิบ บาทแล้ว เช็คสักนิดหนึ่ง ให้แน่ๆว่าเออมันไม่มีเชื้อถ้ามีก็กรุณาอย่าไปครับ ถ้า positive กรุณาเก็บแม้ไม่มีอาการท่านต้องเก็บต้องกักตัวนะตอนนี้เป็นปัจจัยหนึ่งที่ตอนนี้ทำไมมันระบาดในพวกเราเยอะเนี่ยเพราะอะไรเพราะว่า คนที่มีความเสี่ยง และไม่ยอมกักตัวเอง แล้วท่านก็เอาไปเชื้อไปแพร่กับเพื่อนท่านครอบครัวของท่าน นี่คือปัจจัยใหญ่จริงๆนะก็อยากจะ ฝากพวกเราทุกคนนะว่าตอนนี้ ผมว่าตอนนี้มาถึงทางแยกเลยนะ ว่าท่านจะให้ โควิดบ้านเรา สิ้นสุดที่กลางปีตามที่เราทำนายซึ่งมันจะเป็นอย่างนั้นนะแต่ปัจจัยที่จะมา มาตอนนี้มา มาทำให้เราเปลี่ยนไปได้คือสงกรานต์ฮะ มันถ้าเรากดตัวเลขไม่อยู่นะขึ้นไปสูงเนี่ยมันจะลากยาวถึงสิ้นปีเลย แล้วพวกเราก็จะลำบากใช่ไหมอึดอัดไปไหนก็ไม่ได้เศรษฐกิจก็ไม่เดิน ตอนนี้ อยู่ที่ประชาชนต้องให้ความร่วมมือจริงๆนะครับผมว่าตอนนี้ เราทำกันเต็มที่แล้วและอยากจะฝากพวกเราช่วยประชาสัมพันธ์กันด้วยนะครับนะครับ
ท่านคะจากสถานการณ์ในตอนนี้ดูแล้วจะคาดว่าจะเปิดสถานบันเทิงได้ไหมอะคะ
คือผมยังคิดว่าเนี่ยสถานบันเทิงนี้ก็ต้องเข้าใจอย่างนี้นะคือจริงเราเนี่ยอยากเปิดหมดแหละ นะฮะแต่สถานบันเทิงต้องยอมรับเป็นบริบทซึ่งมันมัน มันมีความเสี่ยงสูงสุดเลยนะ เพราะหนึ่งมันเป็นที่ปิด นะฮะเป็นที่ปิด สองแต่อยู่ใกล้ชิดกันอย่างมากนะครับและมันต้องมันมีแอลกอฮอล์ใช่ไหม พอกินกันไปสักพักหนึ่งก็เอาละตะโกนเสียงดังนู่นนี่นั่นเดี๋ยวมาเผลอกินแก้วเดียวกันแล้วนะครับมันปัจจัยมันเสี่ยงมากเลยนะฮะ มันผมด้วยความเห็นส่วนตัวนะคือผมคิดว่า ให้ผ่านสงกรานต์ไปก่อน อย่าเพิ่งตรงนี้เลยนะครับขอนิดนึง นะเราพิจารณาอยู่แล้วจริงๆเราเตรียมการกันอยู่แล้วนะ นะเราก็คุยกับทางสถานบันเทิงอยู่สมาคมชมรมกันเนี่ยตลอด นะขอให้ผ่านสงกรานต์นี้ไปก่อนว่าดูตัวเลขมันดูดีๆหน่อยว่ามันทรงๆนะ คือขออย่าให้ขึ้นนะขอให้ทรงแค่นี้ เราพอใจแล้ว นะครับแล้วถ้าทรงเมื่อไหร่เนี่ย ไปอีก สองสาม เดือนมันจะลงครับตามตัวเลขที่เราเห็นเพราะตอนนี้เห็นไหมว่า ตอนนี้ที่ระบาดมากที่สุดในโลกนี้คือเอเชียนะ นะฮะ ฮ่องกงนะระเบิดเถิดเทิงตรงนี้ไหมเกาหลีใต้เวียดนามตอนหลังตอนแรกๆเห็นไหมเขา ต่ำเตี้ยกับเรามาตอนนี้เขาสูงเราเป็นแสนวันหนึ่งเนี่ย ตอนนี้ถ้าคุณไปดูยุโรปอเมริกาเนี่ยตัวเลขต่ำลงมากนะครับ นะฮะแม้ขนาดเขาไม่ค่อยไม่ค่อยปฏิบัติตามไม่ใส่แมสอะไรด้วยซ้ำนะฮะ แต่ว่าตอนนี้ มันอยู่ในเอเชียซึ่งมันจะตามหลังยุโรปอเมริกาประมาณ สองสาม เดือนอยู่ประมาณนั้นเนี่ย มันแนวโน้มใหญ่เนี่ย เราก็เชื่อว่าถ้าตอนนี้ ช่วยกัน ปกป้องนะฮะควบคุมให้ดีเนี่ย ผมยังเชื่อว่า ของเราเนี่ยคือกลางปีไปแล้วเนี่ยกรกฎาไปแล้วเนี่ยมันน่าจะทำให้เปลี่ยนมาเป็นโรคประจำฤดูหรือเป็นโรคโรคติดต่อธรรมดาเหมือนไข้หวัดธรรมดาได้ นะครับ ก็ยังย้ำอีกทีว่าขึ้นอยู่กับพวกเราจริงๆขึ้นอยู่กับประชาชนจริงๆว่าต้องช่วยกันนะครับตรงนี้ถึงทางแยกแล้ว ว่าท่านจะไปลากยาวเหมือนปีที่แล้วไหม ซึ่งมันจะเสียหายนะโอ้โหนี่จะสามปีเต็มแล้วนะ ก็อยากให้พวกเราช่วยกันประชาสัมพันธ์เยอะๆนะครับครับขอบคุณมากครับ
พร้อมครับ